เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
สำหรับเมนูที่เราจะอร่อยกับพาสต้าในสไตล์อิตาเลียนลูกครึ่งไทยนั่นก็คือมะกะโรนีผัดต้มยำแห้ง
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
เริ่มต้นคุณผู้ชมเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนิดหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าพาสต้าก็ไม่ต้องเป็นเนยหรอกนะที่จะผัดนะคุณผู้ชม ใส่เห็ดฟางลงไปซะก่อน ว้ายตายเห็ดฟางต้มน้ำมีน้ำอยู่ด้วยอู้คุณพระคุณเจ้าลืมไป พอผัดเห็ดฟางเสร็จเพื่อความสะดวกวันนี้จะใช้ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเทออกมาซะ เอาเนื้อปลาลงไปซะก่อน ผู้ชมจะเห็นว่ามีสองชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อ พอใส่เนื้อปลาเสร็จก็ตามด้วย มะกะโรนี จัดการผัดซะ ทำอาหารแบบฝรั่งเนี่ย จะต้องใจเย็นๆนะคุณผู้ชม เอาละ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใส่ไปผัดด้วยเพื่อให้มีกลิ่นต้มยำ น้ำพริกเผา จัดการใส่ลงไป น้ำพริกเผาเราไม่รู้ว่าหวานมากหวานน้อยคุณผู้ชม ชิมซะก่อนนะ พอใส่น้ำพริกเผาเสร็จก็ใส่นมลงไป เอาละมีความเป็นต้มยำในบัดดลคุณผู้ชมดูสิ น่ารับประทานแล้วนะ ค่อยๆใส่นะคุณผู้ชมให้มันค่อยๆซึมเข้าไปในตัวมะกะโรนี คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยค่อยๆวนค่อยๆคนอย่างเนี้ย เห็นไหมนี่นมก็แห้งไปแล้ว ชอบหวานไหมคุณผู้ชมนิดหน่อยพอ อย่าใส่เยอะ ความเค็มก็เป็นซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำมะนาวชอบเปรี้ยวไหม ใส่นิดนึงก่อน อุ้ยตายแล้ว ต้มยำต้มยำนะคุณผู้ชม เผ็ดพริกขี้หนู ใส่เข้าไปหมกหมกอืม นี่ปลายังเป็นชิ้นเป็นตัวอยู่เลยนะ เห็นไหม รสชาติจะถูกซึมเข้าไปในมะกะโรนีเพราะฉะนั้นเวลาต้มมะกะโรนีอย่าต้มจนกระทั่งนิ่มเละนะคุณผู้ชมเพราะมันต้องมาสุกต่อในกระทะเราอีกเห็นไหมเนี่ย
อือฮึ
เอาแห้งน่ารับประทานแล้วนะ ก็ยังมีน้ำของซอสมะเขือเทศ ที่ได้ไว้ใส่ในขั้นตอนสุดท้าย สีก็จะออกมาส้มเจิดจรัสมา ผักชีใบยาวๆที่ชอบใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้อง บางคนก็บอกว่าพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบเอามาโรยหน้า คนนี้ไม่โรยใส่ไปผัดเพราะกลิ่นของพริกขี้หนูแห้ง พอมันลงไปในนี้แล้วมันน่ารับประทานนะคุณผู้ชม เสร็จแล้ว
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที
เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะคุณผู้ชม ดูสิคุณผู้ชมว่าน่ารับประทานไหมเนี่ย
อือฮึ
กลิ่นต้มยำต้มยำนะ สไปซี่มาก คนไทยนี่เก่งนะคุณผู้ชม อะไรส่งมาเถอะ จะว่ามั่วเหรอไม่ใช่นะ ความสามารถเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบชาติใดก็เลียนแบบไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมแมคเกอเรล สองชิ้นสวยๆนี่เสร็จแล้วคุณผู้ชม แต่งหน้าอีกสักนิดหนึ่งดีไหมเรามีผักชี อยู่สักช่อสองช่อ วางลงไป ตายแล้ว น่ารับประทานนะคุณผู้ชม ไม่เหลือเลยนะหน้าตาความเป็นพาสต้าแบบฝรั่งฝรั่งดูสิถูกกลืนไปเป็นแบบไทยไปซะแล้วนะแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ายังไงก็ตามอยากจะอร่อยกับพาสต้าในเมนูฟิวชั่นแบบนี้อีกแล้วก็ตอนนี้หนูนานากำลังรอคุณผู้ชมอยู่เห็นแว่วๆว่าก็จะเอาพาสต้ามาทำอะไรอร่อยๆแบบไทยๆเหมือนกันนะครับ
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำถามจะอร่อยอย่างยิ่ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม